ก็คือขามันโยกได้อะมันวางแล้วมันไม่เรียบ แล้วก็ ตรงนี้มันฝาข้างนี้มันยุบลงไปอะ แล้วอันนี้มันลอยขึ้นนะคะ ข้างนี้ยุบ ข้างนี้เพเยอ แล้วก็ ส่วนอื่นๆไม่มั่นใจว่านี่งาน
<laughs>